สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Warhammer 40K Rogue Trader Battle at the Farm กันนะครับ ซึ่งภารกิจในวันนี้นะฮะเป็นสมรภูมิขนาดเล็กบนดาว Ryn's World บ้านเกิดของ Crimson Fist นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น Space Wolf Space Marine หนึ่งมีทั้งหมด 3 Tactical Squad แล้วก็มี Wolf Lord อยู่ 1 ตัวนะครับ ฝั่ง Ork มันขนมาทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะมี unit 5 ตัว unit 5 ตัว มี Ork ถือ banner 1ตัว มี unit 5 ตัว unit 5 ตัว แล้วก็มี War Boss 1 ตัวนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในฟาร์มแห่งหนึ่งชื่อเจดเบอรี่ ซึ่งเจ้า Ork ของคุณสาธิตเนี่ยนะครับ เอาอัญมณีที่ไปขโมยมาฝังเอาไว้ที่ไหนสักแห่งแต่มันลืมนะครับ มี 3 จุดนะฮะ ซึ่งทุก turn เนี่ยมันจะสามารถไปลองขุดดูได้ว่ามันฝังเอาไว้ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ เราจะเล่นกันทั้งหมด 5 ราวน์นะครับ แล้วนับ Victory Point กันว่าเหตุการณ์นี้จะลงเอยอย่างไร เช่น Marine ตายหมดนะครับ ทอยผิดอีเวนต์มีวัวออกมาวิ่งด้วยสุดยอดไปเลยนะครับ นี่มันเป็นสถานการณ์ 40K สุดตุ้มเม้งนะฮะ เป็นเสน่ห์ของการเล่น Warhammer 40K แบบ Narrative เอาละครับ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อัปเดตสถานการณ์นะครับ Warhammer Battle at the Farm นะฮะ ในสนามรบขนาดเล็กนะครับ ของ Warhammer 40K ขณะนี้พวก Ork นะครับ ได้แห่เข้ามาในฟาร์มนะครับ บุกเข้ามาจนถึงเขตป้อมปราการของ Space Marine ที่ตั้งป้อมมาไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีบีสนาก้านะครับทะลักเข้ามามากมายเลยทีเดียว พวก Tactical Space Marine กำลังพยายามต้าน แต่ปัญหาจริงๆ พวกเขาก็คือ Ork Warboss ตัวยักษ์ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ตะลุมพุกยักษ์นะครับ ทุบ Marine จนเป็นปลากระป๋องโดนรถทับเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Wolf Lord นะครับกำลังโดนลุมอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่กำลังติดพันอยู่กับ Ork ด้านล่างนะครับ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เราดูกันนะครับกับ Battle at the Farm อัปเดตสถานการณ์ Battle at the Farm นะครับ ขณะนี้เรากำลังจะทอยให้ Ork Warboss ตัวใหญ่ตรงนี้นะครับโจมตี Space Marine ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ้าวทอยแล้วครับ มันตีกี่ทีครับ
5 ทีครับ
ตี5ทีจะต้องทอยให้ได้
2 บวกครับ
2 บวกนะครับ ถึงจะตีโดนนะครับ อ้าวทอยเลย โคมนะครับ โดนทั้งหมด 5 นัดเลยนะครับ มันหวดไอ้ค้อนตะลุมพุกนี้นะฮะ อัดเข้าไปใน Space Marine นี้นะครับ โดนทั้งหมด 5 นัด ทีนี้ค้อนนี้เข้าเนื้อหรือไม่ strength ท่านถือเท่าไหร่
เป็น6บวก3เป็น9ครับ
เป็น 9 นะครับ เข้า toughness 4นะฮะ แปลว่ามากกว่า 2 เท่านะครับ ทอยแค่ 2 บวกเท่านั้นเชิญครับ
ใช่ครับ
โคม โดนทั้งหมดนะครับ ผมก็จะถามว่าถ้าลูกนี้เจาะเกราะเท่าไหร่นะฮะ เจาะเกราะเท่าไหร่ครับ
ปกติ AP -3 แต่ว่า
ปกติเราถามแต่ Armor Content ทำให้เหลือ-2ปกติ Space Marine save 3บวก ผมจึงต้องทอย 5 ลูกนี้ให้ได้ 5 บวกนะครับ โคม
เซฟไป2 ลูก
save ไป 2 ลูกนะครับ แปลว่าโดนไปทั้งหมด 3 ลูก ผมก็จะถามว่าแต่ละลูกนี้โดนดอกละกี่ damage ครับ ดอกละ2 damage แปลว่าตายไปเลยทันที 3 ตัวนะครับ มันก็หวดโบ๊กเข้ามาอันนี้ก็ตายเลย 3 ตัวนะครับ เราก็จะวางตายไปข้างๆอย่างนี้ก่อนนะครับ โอ้โห ตีโคตรรุนแรง แต่ก็สมเป็นบอสดีนะฮะ นะครับ
โอเค
ถ่วงเวลาได้หนึ่งราวถึง turn ก็ถือว่าพวกนายทำได้ดีมากแล้วเพื่อน
เนื่องจากเป็น ongoing combat ที่ตีต่อ
ทีนี้ฝั่งผมก็จะเลือกตีบ้างนะครับนะฮะผมก็จะบอกว่า Wolf Lord ตัวนี้นะครับ ก็จะหวดใส่ Nob ถือ banner ตัวนี้นะครับนะฮะ ซึ่งกัปตันนะครับ ตีทั้งหมด 4 ทีนะฮะที่ 2 บวกนะครับ ก็จะลองเอาขวานนี้นะฟันเข้าไปดูนะครับ ใส่ตัวถือธงยักษ์นี่นะครับ ที่ค้ำหัวอยู่นี่นะฮะ2บวกมา โดนทั้งหมด 4 ลูกเลยนะครับ strength นะครับ 6 นะฮะ เจอกับ toughness เท่าไหร่ครับ Nob
ล็อกทับ5ครับ
tough 5นะครับ แปลว่าทอย 3 บวกนะครับ ถ้าเกิดเราสูงกว่าเขาเราจะทอย 3 บวกนะครับ ปั้งโดนทั้งหมด 3 ลูกครับ ผมก็จะบอกว่า AP -1ครับ ปกติ Ork save เท่าไหร่
ไอ้นี่4บวก
4 บวกกลายเป็น save 5 บวกครับเพราะต้องทอย 3 ลูกให้ได้ 5 บวกนะครับ
เจ็บไปลูกเดียว
save ไปลูกเดียวโดนทั้งหมด2 damage ครับ
ลูก damage เหรอพี่
ลูกละ damage เอง Power Axe
ลูก damage ใช่ไหม โอ้
ยังไม่ตายนะครับ เขาก็จะวางเต๋า wound เอาไว้อย่างนี้ และนี่ก็คือ Combat ใน
เหลือ 2
Warhammer 40K